ก็สวัสดีเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Clash of Clans อยู่กับผมเหมือนเดิมครับธนากร ผมก็ได้ อัพเจ้าอันนี้ Air Defense อันสุดท้ายเป็นเลเวล ห้า เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการออกจากแคน จี จี ที ออกมาแล้วนะครับ ผมมาอยู่แคน อะไรเนี่ย Inter Internet อินเทอร์เน็ต อะไรไม่รู้ นี่ครับ หัวหน้าแคน เป็นเพื่อนของพี่ผมเองครับ สายบอลลูนครับ วันนี้ผมก็จะมาตีให้ ดูเป็นสัก หน่อยเลยนะครับ ผมก็อัพเจ้า อะไรเนี่ย air bomb ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฐานที่เราใช้ใช้กันครับ ก็ ยักษ์ หก ระเบิดห้าตัว วิสาดสิบตัว เปก้าสองตัว ขวานห้าตัว และโกเลมหนึ่ง ฐานแคน ยักษ์เลเวลเจ็ดห้าตัว น้ำยาที่ใช้ในฐานแคนที่เขาส่งให้นะครับ เป็นน้ำยาความเร็วนะครับ น้ำยาส่วนทางนี้เป็น น้ำยาเพิ่มเลือดหนึ่ง น้ำยาบ้าสอง น้ำยากระดูดหนึ่ง และน้ำยาพิษหนึ่งขวด คิงควีนเลเวลห้าสองตัวครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นถ้วยนะครับอยู่อันดับหกนะครับ จะขึ้นไปให้ เป็นลีก อะไรไม่รู้ ไปดูผมตีกันบ้างเลยครับ ผมจะเน้นฐานที่ตีง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอายาก แต่ถ้ามันยากมากแล้วก็เงินเยอะก็จะเอาครับ น้อยไป เดี๋ยวนี้เจอแต่บ้านแบบโหดๆมากเลยครับ หืม น้อยไป ก็ง่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้มาปล้นแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาเอาบ้านด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือสายถ้วยครับ เน้นขึ้นถ้วย โห ข้างในคงระเบิดเยอะน่าดูเลย อืม ทำไมบ้านร้างทำไมมันหายากจังวะ จะรังแกเด็กก็กลัวเสียชื่อครับ เอาบ้านเลเวลตีบ้านเลเวลแปดดีกว่า เอาที่มันแบบว่าเงินเยอะหน่อย
อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
กินข้าวกับอะไรนี่
ไข่เจียว
เดี๋ยวอีก
โห ข้างนอกฝนตก ที่เวลาจะปล้นก็มันไม่เจอ ที่เวลาอย่างเงี้ยมาเจอ วัยรุ่นเซ็ง เอ๊ะ เขาก็เอาครับ บ้านนี้ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ก็เอาทหารแคนเหรอ แต่ยังมา ก็น่าจะดีนะครับ โอเคครับก็ แนวแบบ ง่ายๆครับ ก็บ้านมันยังไม่โหดเท่าไหร่ ก็กล้าครับรอบนี้ รอบที่แล้วผมก็เล่นสายบอลลูนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าสายบอลลูน ปล่อยหมู อันนี้ก็ปล่อยคิงลงไปครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ปล่อยที่ ใส่บอลลูนนะครับ สามถึงหกตัวนะครับ สามดาวพอ เพราะว่าบอลลูน ใช้งาน แต่พลังโจมตี แรงมากเลยนะครับ โจมตีแค่ตัวเดียวนะครับ ทีมเสร็จนะครับ พลังโจมตี โอ้โหกำแพง ทำให้น้องทีมของเราเข้าพลังได้ สามดาวครับ ง่ายมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ